กองทัพเขมรฉี่แทบราดค่ะ กองทัพเวียดนามออกตัวประกาศลั่นหนุนกองทัพไทยค่ะ เข้าสู่การหยุดยิงวันที่เจ็ดนะคะ แม้ว่าเขมรจะยังเพิ่งเข้าสู่การหยุดยิงจริงแค่ห้าวันนะ ไม่รู้อีกสองวันหายไปไหนนะคะ แต่เขาก็พยายามจะโกหกชาวโลกอะค่ะ ว่าอะไรนั่นก็อีกเรื่องนึงของเขานะคะ แต่ถ้าหากว่าเขมรเนี่ยได้ฟังข่าวนี้เนี่ยน่าจะทำให้กองทัพเขมรขาสั่นไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะ ที่ห้องศรีสิทธิสงคราม กองบัญชาการกองทัพบก พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารกองทัพบก พลโทชัยพฤกษ์ด้วยประพัฒน์รองเสนาธิการทหารบก และพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ให้การต้อนรับพันเอกอาวุโสเหงียนตัดเสี่ยมนะคะ รองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามประจำประเทศไทย เข้าพบเพื่อหารือเรื่องความร่วมมือทางด้านการทหาร และก็กระชับความสัมพันธ์ของสองกองทัพให้แน่นแฟ้นค่ะ โดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ได้เปิดเผยว่าเป็นการแลกเปลี่ยนพบปะคือความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศ และทางรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามได้มาพบกับผู้บัญชาการทหารบก เพื่อมาแลกเปลี่ยนด้านการทหารและกระชับความสัมพันธ์ให้มีความแน่นแฟ้นของทั้งสองกองทัพในกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง จากนั้นค่ะแม่ทัพภาคที่สองก็ได้มอบเหรียญพหุรมานเนื้อทองแดงให้รองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนาม ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สองค่ะเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสร้างขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเจ้าอาวาสวัดหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเหรียญพหุรมานนะคะมีประสบการณ์จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีทหารชายแดนค่ะได้โพสต์รูปเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นพหุรมานเป็นที่ฮือฮาเนื่องจากว่าทหารถูกระเบิด แต่ไม่ได้รับอันตรายทั้งคนทั้งวัตถุมงคล แค่เจ็บเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับกองทัพเวียดนามได้รับการจัดอันดับให้เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งเป็นอันดับที่สองในกลุ่มประเทศอาเซียน และจัดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก จากการจัดอันดับของ Global Firepower ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ